ใหม่แล้วกันว่าแต่ละตัวเป็นไงครับ ตั้งแต่ Trapper ลากยาวถึง The Drake นะครับที่มาใหม่ล่าสุดนะครับ และส่วนตัวที่เหลือนะไอ้พวกเนี้ยผมจะไม่พูดถึงเลยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มาเซิร์ฟมือถือนะครับอ่ะอันนี้ผมจะพูดโดยรวมที่แบบว่าทุกตัวใส่ add-on แล้วนะครับ ไม่พูดแบบว่าไม่ใส่ add-on เหมือนอันคลิปเก่าๆนะ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยทุกทุกตาคนก็ต้องใส่ add-on แล้วเซอร์ก็ใส่ของทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน งั้นผมขอเริ่มที่ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Trapper นะครับ Trapper ผมจะให้อยู่ B นะครับ อันนี้ผมขอให้อยู่ B ก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนให้ A เพราะว่าด้วยความที่แบบผมคิดเออเออไว้หน่อยนะครับ แต่อันเนี้ยคือถ้าคิดจริงๆแบบจริงจังนะ ผมให้อยู่ B เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าต่อให้เราได้ trap สองอันก็จริงอะแต่การในการที่เราจะเก็บ trap ได้แต่ละอันที่เราจะทำให้ ที่มัน perfect อะแปดอันอะแปดอันเนี่ยแหละ ที่แบบเรากางได้หมดอะคือแม่งช้ามากครับ คือเราต้องไปเก็บ สี่ครั้งห้าครั้งอะถึงเราแบบจะได้สัก แบบ วางได้หมดอะครับ แล้วซึ่งน่าจะโดนปั่นไฟไปแล้วเครื่องสองเครื่องนะครับ ประมาณนี้ ต่อให้เอา trap กลางเองมาหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะแต่ถ้ายิงเอากระเป๋ามานะ คุณได้วาง trap ต้นเกมก็จริง แต่คุณจะไม่สามารถย้ายได้ ถ้าเซอร์รู้ปุ๊บก็คือเขาก็ไม่เหยียบ trap นั้นหรอกนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ครับก็คือ The Wraith ผมก็ให้อยู่ tier B แล้วกันนะครับ เพราะมันไม่ได้ hit and run เหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่อันนี้ผมก็ให้มันเก่งกว่า trap นิดนึง เพราะด้วยความที่มันหาคนง่ายครับ มันสามารถหาคนต้นเกมได้ไวนะครับ แล้วสามารถตีและเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบต่อยสี่ตีสี่อ่ะ มันก็ยังเหนื่อย มันไม่ใช่ Trapper แบบว่า เฮ้ย ตรงนี้มี trap แล้วเพื่อน เอ้ย มึงอย่าไปได้ตรงนั้นนะอันนั้นมันแจ้งได้ แต่ถ้าเป็น The Wraith ปุ๊บ ตีปุ๊บปล่อย ไอสัตว์แม่งไม่สามารถแจ้งได้ แม่งอาจจะไปกลับไล่คนที่โดนตีมาก็ได้นะครับ แล้วถ้าใช้ trap โปรล่ะครับ ไอ้เหี้ยกูให้พระเจ้าเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นเทพเจ้ากูไหมมึงเห็นเทพเจ้ากูไหม ถ้ากลางเอง trap หมด อารมณ์เหมือนไมเคิลตามดูดเลย เสียเวลาพอกัน ใช่ครับ คืออันเนี้ยผมคิดแบบแต่จริงจังนะ ไอ้อันนั้นผมวางแบบมั่วผมเลยคิดตั้งคิดตั้งใจที่จะทำใหม่นะฮะ อันเนี้ยคือมันยังหาคนต้นเกมไวยังโอเคไง นะครับ หาคนต้นเกมไวแล้วก็มันสื่อสารยาก ถ้าแบบว่าเจอต่อยเจอตีสี่อ่ะ เพราะว่าแม่งพูดยากจริงกับการกับการที่แบบว่า เฮ้ยแม่งปล่อยกู เฮ้ยมันไปเครื่องนู้นไปเครื่องนี้แม่งบอกยากจริง แค่บอกว่าเตรียมตัวเฉยแค่นั้นแหละนะครับ แล้วไปอีกทีก็จะเอแล้วนะครับ แล้วก็มาพูดถึง Hillbilly นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะไอสัตว์ไปซะเฮียละพระเจ้าเฮีย ห่วยเมื่อวานโดนไปแล้ว โดนไปแล้ววาเลนโปพี่พี่อาร์ตเตรียมดูเลยคลิปคลิปสั้นวันผมโดนด่าแล้วเล่นเล่น Hillbilly เฮียเนี่ยโดนหาว่าโปรอย่างฮาไอ้เหี้ยแม่งหาผมโปรเลยสัตว์ผมเล่นแบบล้มสี่แบบไวมากอะห้าเครื่องอะแม่งหาผมโปรเลยแม่งด่าผมเละเทะอะพี่เมื่อวานอะไอ้เหี้ยนะครับอันนี้ก็ง่ายๆครับถ้าคุณจะไประดับพระเจ้าได้ คุณก็แค่ใส่รองเท้าม่วงเหลือง เล่นใจโลสามร้อยแล้วก็เปิดขอบจอนะครับคุณก็เก่งแล้วพระเจ้าเลย คุณเป็นพระเจ้าแล้วถ้าคุณเจอเซอร์ตึงนะครับเซอร์ตึงเขาก็ชอบเล่นแบบสไตล์เข้าตู้ใช่ไหมคุณก็เอาแค่เข้าตู้ No One พอนะครับผมมาชอบเอาเข้าตู้ No One มาอยู่แล้วนะครับเพราะกันพวก ไอ้พวกที่เข้าตู้อะเอาง่ายๆประมาณนั้นเข้าตู้ไปมันก็ติด No One อะมันก็ล้มอะทีเดียวอะนะครับ Hillbilly อะผมกลัวเลยนะถ้าเจอตีตึงๆอะแล้วก็ใส่คู่บาร์บีคิวได้เพราะว่าถ้าบาร์บีคิวใช่ปะมันจะเห็นออร่าคนไกลแต่ถ้าไม่เห็นออร่าปุ๊บก็แปลว่าเขาอาจจะเดาได้ว่าอาจจะเข้าตู้หรืออาจจะอยู่ใกล้แต่คือถ้าเราใส่เข้าตู้ไปแล้วกรีดเราก็การันตีเลยครับเพราะเขาไม่กล้าเข้าตู้แล้วเขาเข้าตู้เขาก็มี No One แล้วเขาก็ไอ้นี่ด้วยเราแจ้งจุดเราก็ไปเรื่อยหาเขาก็ได้ครับอืมประมาณนั้นผมก็เลยให้ว่าถ้าเล่นระดับพระเจ้าก็ควรมีตันตู้เอ้ยไม่ให้เข้าตู้ No One แล้วก็บาร์บีคิวนะครับถึงจะเก่งเก่งยี่เหี้ย นะครับแล้วก็มาถึงส่วนตัวละครครับก็คือตัว Nurse นะครับนี่ตัวนี้ นะครับ Nurse ผมก็จะให้อยู่ S นะครับต่อให้โดน nerf หรือโดนที่อะไรแม่งก็ก็ S ละ นะครับแต่ส่วนมาก S ไอ Nurse อ่ะเขาจะชอบใส่จริงๆก็คือรี cooldown ไวไอขวดเขียวแล้วก็อะไรนะไอที่เป็นสีม่วงเหมือนลมเหมือนลมอะไรสักอย่างอ่ะที่ทำให้ blink blink ไกลขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ blink เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยดีมากนะครับใส่ combo คู่กันนะครับ Nurse จะเล่นแบบไหนก็ได้ครับจะเล่นแบบอุ้มแล้วติด No One จะเล่นแบบเหมือน hit and run เหมือนเดเลตก็ทำได้ครับมันทำได้ได้ดีมากนะครับ Nurse แม่งเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมพูดถึงตัวละครไมเคิลนะครับไมเคิลผมจะให้อยู่ก็คือ tier B แต่กากก็ Trap นะครับ เพราะมันเป็นตัวที่เสียเวลาแต่ถ้าคนเล่นไอออนที่ผมใช้ประจำก็คือไอ้ดูดไวอะไอ้ดูดไวสองตัวแล้วสามารถเก็บเก้าเก้าแบบชาญฉลาดอะแม่งผมให้เก่งกว่า Trap นะ เพราะมันดูดไวมันทำอะไรไวกว่า Trap อะ Trap มันต้องแบบ set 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 แล้วคือแบบ เจอด่านจุดจู๊กเนี่ยแม่งก็ลำบากไงแต่ถ้าเป็นไมเคิลใช่ปะไมเคิลอะคือถ้าเราขั้นสามอะมึงให้จุกเลยไอสัตว์ไม่มีกั้นหน้าต่างมันก็ไล่ได้ไงเข้าใจปะถึงผมอะชอบ ชอบพกไอกระทืบไม้ไวอย่างเดียวไม่พกกั้นหน้าต่างนะเพราะว่าถ้าขั้นสามปุ๊บอะแม่งข้ามหน้าต่างไวแล้วก็คือกั้นหน้าต่างก็ไม่จำเป็นนะครับก็แค่ขอมีกระทืบไม้ไวก็พอนะครับกันพวกฉีกกันอะไรพวกเนี้ยกับกระทืบเครื่องไวอะไรเงี้ยมันเพื่อลดระยะเวลานะครับผมได้ให้ให้ตรงเนี้ยเก่งกว่า Trapper นะครับ เพราะถ้าเจอตี้แบบตึงเหี้ยๆอะไรอย่างเช่นเมื่อวานที่ผมเล่นโอนี้อะที่ผมลงคลิปไปวันเนี้ยนะครับ คือมันยังเหนื่อยไงแบบว่าถ้าเราไม่ได้ทำเครื่องไว้อะขนาดมันไม่ใช่ตัว Trapper นะขนาดผมแบบไล่ตีไล่ตีแล้วอะแบบทำคนเจ็บคนล้มอะไรเงี้ยมันยังปั่นแบบน่ากลัวอยู่อะเข้าใจปะแต่ Trapper อะมันทำให้แบบว่าไอ้เครื่องที่น่ากลัวมันหายไปได้ไงไอ้จำได้ว่าไอ้เกมเมื่อสองวันที่แล้วอะที่ผมวางว่าแต่วาง trap อะแล้วเครื่องกลางหายไปอะคือนรกเลยคือผมต้องโฟกัสแบบคนโดนแขวนปุ๊บก็คือต้องพาไปต้องให้ห้องใต้ดินให้ได้ นะครับอ่ะพูดถึงไมเคิลจบแล้วนะครับก็คือต่อไปก็คือ The Hex The Hex ผมจะให้อยู่เก่งกว่า Trap ละกันผมก็จะให้อยู่ B เพราะว่ามันยังเสียเวลาแต่แค่เสียเวลาไม่เท่า Trap นะครับเพราะด้วยความที่ อ่ามันวาด trap ปุ๊บมันไม่ได้เก็บอ่ะมันมี trap ทั้งหมดสิบอันอยู่แล้วแล้วก็วาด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 ตามที่แบบว่าเราคิดว่าเราสามารถ อ่า two trap ได้ไหม เออหรือแบบว่าวางจุดวนที่แบบว่าคนแม่งจะโดดวนแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับแม่งสามารถทำได้เก่งกว่า Trap นะครับแต่ข้อเสียก็คือถ้าคุณเจอตี้ไฟฉายคุณก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับเขาจี้ trap คุณก็จบแล้วนะครับผมเดอะไบต์ล่ะครับใจเย็นครับยังไม่พูดถึงผมจะพูดถึงตามแต่ละตัวนี่ครับ เนี่ยลากตั้งแต่ด็อกเตอร์จนถึงตัว เอ่อ The Day ครับผมจะค่อยๆไล่เรื่อยๆนะครับผม อ่ะแล้วมาพูดถึงเอ่อ The Hex เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่า The Hex มัน add-on มันใส่อะไรก็ได้มันจะใส่ warp ไกลวาดเร็วหรือจะเป็นเหยียบ trap แล้วไม่มีตัวปลอมขึ้นก็ได้นะฮะแต่ผมอ่ะจะชอบเหมือนเฮียละก็คือตอนแรกผมอ่ะชอบพก ไอ้วาดไวใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยแล้วพูดถึงตัว The Doctor นะครับ Doctor ผมก็จะให้ตัวระดับ B นะครับนะครับเพราะว่าด้วยความที่ถึงแม้คนจะบอกว่าช็อต ช็อตพับมาไม่ได้ก็จริงนะครับแต่มันได้ช็อตแค่แบบคือ เอ่อไล่วนวนสั้นครับวนสั้นนะแต่ถ้าเป็นวนยาวอย่างเช่นแมคโครแมคโครแมคโครไอที่เป็นรถรถหนีบอะรถหนีบอะรถหนีบรถอะ ถ้าผมทำคลิปนะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูครับว่ามันเป็นตรงไหนนะนั่นแหละครับไอตรงนั้นอะมันวนอะต่อให้คุณช็อตอะ ไอเฮียคือแม่ง ถ้าคุณช็อตไปเมื่อไหร่ปุ๊บนะแล้วคุณแบบมัวแต่ช็อตช็อตอะคือเซอร์เซอร์ไม่ได้ไม่โดนตีเลยนะ ทุกคนเห็นไหมว่าแฮปปี้กัดผมเจแฮปก็คือมันจะเก่งแค่แบบว่าระยะสั้นๆนะครับอย่างเช่นบ้านเต๋ามันก็ยากนะครับ เพราะคือถ้าคุณกลัว ว่าจะเขาจะโดดหน้าต่างคุณช็อตไปปุ๊บถ้าเขาเดินระยะอีกหน่อยหนึ่งปุ๊บก็จะทำให้ เอ่อเขาอะไปเข้าไม้ได้แล้วเขาก็จะพับไม้ได้นะครับ ก็คือต้องให้เขาอะเปไม้ไว้ถึงเราจะกล้าทำอย่างนั้นได้นะครับก็คือ เล่นยากอยู่ระดับหนึ่งนะครับถ้าเป็นรอบรอบวนยาวเอาง่ายๆครับบ้านเต่าคือรอบวนยาวนะที่ผมบอกคือรอบวนสั้นอย่างเช่นไอ้รอบวนรถอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้ยากเว้ย นะครับ ไอแฮป ให้แม่มันจัดการเดี๋ยวก่อน แล้วกูก็ต้องตัดคลิป dead air ที่มึงมาป่วนกูเนี่ย แต่ด็อกเตอร์มันยังเป็นตัวที่แบบว่าหาคนง่ายพอๆกับ The Wraith ไงนะครับเพราะด้วยความที่มันมี ulti ในระยะรัศมีหัวใจสามารถ ulti ได้และโดนด้วยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวกระต่ายนะครับนี่ครับตัวนี้ที่ผมเมาส์จิ้มอยู่นะ ผมจะให้อยู่ tier A นะครับ คือมันเก่งกว่าไอตัวพวกตัวข้างล่างอยู่แล้วแล้วแต่มันไม่แค่ไม่เก่งเท่า Nurse นะครับ ด้วยความที่แบบว่า มันมี การปาขวานอะปาขวานอะมันมันความไวมันในการเช็ดเลือดหรือการตีมันมันเท่ากับ Save the Best เลยครับเข้าใจปะคือมันเลยเก่งนะครับกระต่ายเก่งอยู่แค่อย่าไปหลงเซอร์ไล่รอบ safe zone เป็นพอเสียเวลาไล่มันปายากใช่ครับถ้า safe zone สูงอะมันจะปายากแล้ว safe zone สั้นมันก็ยังแบบว่าย่ออยู่ไงแต่ก็ต้องเรามีต้องมีเชิงหน่อยให้มันลุกขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยนะครับถ้ามันย่อมันก็เดินช้า เราถือขวานยังเดินไวขวาแล้วก็ถือง้างแล้วก็เดินตามอะไรอย่างงี้ก็ได้นะถ้ามันย่อค้างอ่ะ แต่ไม่ให้เราปานะครับยิ่งถ้าได้ห้องวีก็ยิ่งการเป็นเทรดใช่ครับมันคือ Save the Best ดีๆนั่นแหละถ้าเรายิ่งเอา add-on สีเหลืองไปอ่ะไอไอ้ด้ามจับอ่ะครับมันทำให้ปาปุ๊บเราก็เก็บขวานไว้ครับอันนั้นคือดีมากนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมชอบใส่ประจำเลยนะก็คือไอตัวสีเขียวไอ ผงยาอะไรสักอย่างที่มันทำให้ปาขวานแรงขึ้นอ่ะเร็วขึ้นอ่ะแม่งดีมากเลยนะเพราะว่ามันเหมือนเพิ่ม hitbox อ่ะเข้าใจปะแม่งปาแล้วแม่งแบบ hitbox มันดูกว้างขึ้นมากเว้ยอันนั้นคือดีผมไม่ค่อยเอาผ้าเช็ดตีนมาแล้วครับไอผ้าคีริ้วอะ ที่มันเตรียมขวานไวอะเตรียมขวานไวไปเท่านั้นแต่ผมชอบอันนี้ละความไวอะความไวแม่งเหมือนเพิ่ม hitbox เว้ยมันเลยดีนะครับแล้วก็ตายนะ นะครับ ส่วนหยอยนะครับผมก็จะให้อยู่ tier A นะครับเพราะด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่แบบว่าพังไม้ได้บังคับเซอร์เปไม้นะครับ one shot ได้เฝ้าเก่งครบเครื่องเลยครับผมเลยให้อยู่ A แล้วยิ่งพก add-on ที่แบบว่าเอ่อไอ้ถังบาร์บีคิวรสเลือดสีม่วงแล้วก็ไอ้แผ่นไม้เหี้ยรู้สีเขียวอะนะครับมันก็จะเก่งมากผมให้อยู่ A นะครับหย่อยเพราะด้วยความที่มันบังคับเซอร์ถ้าเซอร์ไม่เปไม้ก็คือล้มครับถ้าเราคิดวิเคราะห์ว่าถ้าเขาไม่กระโดดเข้าหน้าต่างอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเจอหน้าต่างเรากั้นหน้าต่างไปเลยนะครับส่วนเฟดดี้นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับผมอ่ะให้มันอยู่ตรงเนี้ยตลอดเว้ยแต่คือกูหยิบเล่นมาทีไรเจอตี้เก่งๆนะไอสัตว์มึงไปอยู่นี่ไปเพราะระดับพระเจ้าอ่ะกูด่ามาตลอดนะแต่คือกูเก็บสี่ตลอดกูก็งงเหมือนกันไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมเลยตั้ง tier list สุดพิเศษไว้ให้กับมันนะครับ tier FirstBlood เลย <laughs> ไอตามจริงนี่ครับอยู่ tier นี้นะใครดูนะครับก็นี่นะครับอยู่ tier F นะตัวมันตัวมันตัวมันกากเพราะอะไรนะครับด้วยความที่มันเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเก็บนาฬิกามันไม่สามารถ slow หรือไล่รอบวนเหมือนคนอื่นได้ใช่ปะยิ่งซ้ำคนยิ่งยากมากเพราะคนลงจากตะขอมามันมันตื่นอ่ะมันตื่นอ่ะเข้าใจปะมันระวางบ่อหลุมไปก็เท่านั้นอ่ะคือการที่เราจะเก่งคือต้องซ้ำเว้ยไม่ซ้ำมึงก็รอดอ่ะเข้าใจปะไอ้เหี้ยคือแบบมึงมาอยู่ tier อยู่ tier F เหอะไอสัตว์มึงกากมากถ้ามึงการซ้ำคนอ่ะต่อให้มึงบอกมีการวับเครื่องหรือการเข้าฝันอะไรก็ตามถ้าคนเก็บนาฬิกาปลุกมึงก็แห้งไอ้เหี้ยนะครับส่วนหมูนะครับผมก็อยู่ tier F นะครับแต่เหมือนกันไอสัตว์กูเล่นยังไงแม่งก็เก็บสี่ไอ้เหี้ย <laughs> ผมจะไม่พูดถึง add-on นะเพราะ add-on มันแต่ละตัวเหมือนกันอะอย่างเช่นไอเฟดดี้ใส่แต่เอ่อเข้าฝันต้นเกมนะครับแล้วก็กั้นประตูนะครับเพราะมันคือ add-on ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับมันเพราะแต่ละอันที่แบบว่าอย่างเช่น add-on ไม้ปลอมกากมากส่วน add-on เอ่อ add-on ได้ยินเสียงฝีเท้าดังแม่งโคตรปัญญาอ่อนนะครับแล้วก็ add-on อะไรนะปั่นไฟแล้วเครื่องระเบิดจะทำให้ลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เฮียแม่งไม่ช่วยเฮียเลยเซอร์ปั่นเก่งคงปั่นระเบิดให้หรอกนะครับแล้วผมยิ่งเอา add-on แดงมา add-on แดงปั่นระเบิดไปก็เท่านั้นครับเข้าใจปะมันก็ไม่ได้ตื่นอ่ะคนก็แบบว่าเอ้ยกูไม่ตื่นแล้วกูไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องปั่นระเบิดถูกไหมเออนั่นก็กลายเป็นความสามารถที่กากไปเลยนะครับส่วนหมูถ้าเก่งจริงๆนะครับก็คือมีแค่ลดระยะลดระยะเขาเรียกว่าลดระยะเวลาการใส่หมวกอะจากหนึ่งร้อยห้าสิบวิที่จะระเบิดหัวใช่ไหมกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวิเพราะว่าลดลงสามสิบวินะครับไอ add-on สีม่วงและอีกอันนึงก็คือแกะหัวยากนะครับแกะหัวยากก็คือมันจะทำให้แบบอะไรสักอย่างกล่องจิ๊กซอว์อะไอ้กล่องอะไรนั่นแหละนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันถ้าทำคลิปนะนั่นแหละคือใส่ combo คู่กันกับตัวจับเวลามันจะโกงแค่นั้นแหละเพราะมันยังไม่โดนปรับถ้าปรับเหมือนใน พี ซี อ่ะมันมี add-on ที่น่าใช้เยอะมากไอหมูผมเลยให้อยู่แค่ tier F นะครับแต่กูเสือกเล่นเก็บสี่ตลอดไปเฮีย tier พิเศษเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ด้วยดีกว่านะครับ tier F นะครับคนจะได้กระจ่างนะครับว่าทำไมถึงมันอยู่ข้างบนพระเจ้านะฮะส่วน The Clown ผมจะให้อยู่ tier A พอกระหยอยนะครับแต่ผมให้ น้อยกว่าหย่อยนิดนึงนะครับ เพราะด้วยความที่มันแพ้ไม้ มันไม่แพ้หน้าต่างเว้ย มันคือการแพ้ไม้ครับ คือถ้าเราเจอเซอร์แบบไปไม้เก่งคือต้องกระทืบเลยเว้ย เพราะด้วยความที่ที่ผมเคยเล่นเดอะคาร์แล้วผมชอบบอกย้ำเสมอว่าการข้ามหน้าต่าง ถ้าเราปาขวดโดนนะครับ มันจะกลายเป็นท่าหมาเยี่ยว มันสามารถ แต่คนอ่ะ มันจะรู้อยู่แล้วถ้าคนเก่งอ่ะคือแบบเขาจะไม่ลงทุนในการข้ามหน้าต่าง เพราะมันเป็นท่าหมาเยี่ยวเพิ่ม hitbox แล้วก็ข้ามช้าเกินไปนะครับ เขาจะไปลงทุนกับการที่แบบพับไม้แล้วก็โดดไซด์สไลด์ไปสไลด์มา เพราะมันเป็นการที่ข้ามไวมากครับ มันเป็นการข้ามที่ไวมากจริงๆนะครับ มันเลยว่ามันเลยเป็นตัวที่แพ้ไม้นะครับ และยิ่งตัวเราตลกที่แบบว่าทำรอบไอ้ปลาขวดไม่เป็นแบบบังคับให้เขาเข้าเข้าควันอ่ะเข้าใจปะมันก็จะทำให้ลำบากขึ้นมากกว่าเดิมครับ แล้วยิ่งโดนไม้นะโอ้ยลำบากครับ เลยต้องผมเลยพกกระทืบไม้ไวทุกตานะครับ กันพวกที่แบบเล่นแบบเชิงสูงอ่ะไอเล่นกับไม้อ่ะนะครับ ส่วนลินนะครับ ผมก็ให้อยู่ tier S นะครับ ถึงแม้จะโดน nerf ตามคอมก็ตามก็มันก็ยังอยู่ tier S อะเพราะด้วยความที่มัน fade อะ fade ด้วยความเคลื่อนที่ไวแล้วก็สามารถแบบ แล้วเหมือนรู้สึกว่าในคอมอะกับในมือถือมันเหมือนกันนะในมือถือแบบบางที fade มันหายอะมันมัน bug หรือที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ในคอมอะมันสามารถใส่หูฟังอะแยกซ้ายขวาได้ไง แต่ก็ยังอยู่ tier S เพราะว่าด้วยความที่มัน movement มันไวในการเข้า phase แบบคึกคึกคึกมันจะไวมากนะฮะแป๊บนึงนะครับ ทุกคนแฮปปี้มันทำจอดับอีกอะเออแว่นแว่นแว่นไอรู้สึกว่าแว่นอะยังอยู่ แต่แหวนหรืออะไรสักอย่างอะชิ้นหนึ่งมันหายไปมันกลายเป็นถ้วยเซรามิกโง่ๆที่แบบว่าถ้าคุณกระทืบไม้พังกำแพง มันจะทำให้คุณอะได้ fade เว้ยซึ่งมันกระจอกอะไอ้เหี้ยกระจอกมากนะฮะเออขอจัดแสงก่อนนะครับมันกระจอกมากดูแบบคือกูต้องพังไม้พังอะไรพวกนี้เหรอถึงแบบกูจะได้การ fade อะนะครับมันคือมัน nerf nerf ไปก็จริงแต่มันยังมีแบบว่าพวก fade เร็ว fade นานอยู่ไงนะครับแต่แค่ไม่มีตัวตัวนั้นอะอีกตัวหนึ่ง add-on แดงไม่รู้อันไหนอันนึงหายไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ้าถ้าขึ้นภาพได้ก็จะขึ้นให้ดูนะครับซึ่งตอนนี้มันยังเป็นเซิร์ฟมันเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับก็เลยทำให้มันยังเก่งมากๆอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเดินโดน nerf ตอนไหนนะครับอาจจะเป็นตัวใหม่มาก็ได้ผมก็ไม่รู้นะครับอ่ะแล้วก็มาถึงคิว Legion นะครับ Legion นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไอสัตว์กากมากครับเพราะด้วยความที่มันจิ้มห้าทีได้จริงอะมันเก่งขึ้นใช่ไหมแบบติด no one เลยแต่คือคุณอย่าลืมนะครับถ้าคุณเล่นแรงสูงอะคือเขาซ้ำย้ำๆแล้วถ้าเกมมันตายไวเมื่อไหร่อะมันคือความชิบหายครับความชิบหายก็คืออะไรความชิบหายก็คือคุณไม่สามารถชิงห้าทีได้แล้วอีกต่อไปนะครับหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าคุณแบบไม่ได้ออนเหลืองมาที่ผมชอบใส่ไอ้ชิงห้าทีอะแค่คุณไม่ได้เสี่ยงระยะหัวใจอะคือคุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้จิ้มเขาเลยครับนะมันก็เลยเป็นตัวที่แบบกากอะเอาง่ายๆว่ากูเรียกว่ากากอะอ่ะแล้วมาพูดถึง tier เอ้ยแล้วมาพูดถึงตัวละครตัวต่อไปนะนั่นก็คือตัวอ้วกนะครับอ้วกผมให้อยู่ tier S ได้นะถ้าเล่นเซตแมงมุมแล้วก็เล่นเซตที่ผมเล่นนะครับที่มันปรับมาให้มันเก่งขึ้นอ่ะให้อยู่นะแต่แค่ไม่เก่งเข้า Nurse ลินแล้วก็ไบค์แล้วเนี่ยครับที่หาตัวคนง่ายนะครับ ประมาณนี้ที่แบบเด่นๆเลยอะก็คืออ้วกใส่เครื่องแล้วก็เอาออนไอ หัวนิ้วตีนของเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับที่มันทำให้แบบเวลาคนติดเชื้อมาแล้วทำการกระทำอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะฮิว ดึงเพื่อนวิ่ง จุกปั่นไฟจะทำให้ติดเชื้อไวขึ้นนะฮะ แต่ Deathslinger จะโดน nerf ตอนไหนอันนี้ไม่ทราบอาจจะไม่โดน nerf เลย นะครับแต่เรื่อง add-on น่าจะโดนแต่ค่าความสามารถผมว่าไม่น่าโดนแล้ววิ่งหาตาเหลือกแรปเอก จริงๆครับคุมโซนโหดจัดจริงๆครับคุมโซนโหดจัดขอใช่ครับตัวอ้วกกับผมให้เลยมันเก่งมากนะครับแต่แค่คนมันดึงประสิทธิภาพน้อยเฉยถ้าใครดึงมาเป็นก็ดูคลิปผมได้นะครับมันเก่งเก่งเหี้ยๆรถไฟชินคันเซ็นอะแล้วคุมโซนเก่งอีกโอ้โหตายเหี้ยบอกเลยว่าตายหาหมดอะแล้วก็มาพูดถึง Ghostface นะครับ Ghostface ผมก็จะให้อยู่ tier B นะครับแต่ให้อยู่ระดับที่ว่า เก่งกว่า Trap เก่งกว่า The Hex แล้วกันอะอ่ะเก่งกว่า Trap อ่ะเก่งเก่งกว่าตัวนี้ด้วย ถ้าเล่นเซต Assassin ผมนะเพราะด้วยความที่ว่าผมเล่นแบบสายตี No One แบบไม่ไม่จำเป็นที่ต้องดูดนะครับก็คือการมองเดียว ถ้าเขามองเรา เราก็จะรู้ว่าเขาอยู่ไหนนะครับแล้วเขาติดตั้งแสงเราสามารถจิ้มได้เว้ยอันนี้พูดถึงเซตของผมนะไม่รู้คนอื่นเล่นเซตยังไง นะครับมานานยังประมาณสามสิบนาทีแล้วครับ ที เอส ไม่ได้ผู้หญิงอะเออว่ะเพิ่งสังเกตนะครับถ้าเล่นแบบเซต Assassin ที่ผมจัดนะผมว่าโอเคสุดละแต่ถ้าเล่นเซตอื่นที่แบบมัวจะดูดและโดนปลด phase แบบด้วยความไวก็อยู่ต่ำกว่า Legion เท่านั้นแหละฮะนะครับก็ประมาณนี้อ่ะจัดให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนโอนี้ ผมก็จะให้อยู่ประมาณตัว B นะครับมันไม่ได้เก่งมากนะฮะถ้าเจอตีแบบว่ามัวแต่ฮิวอ่ะฮิวผมว่าฮิวแม่งโอเคกว่าการปั่นอีกไอ้คลิปวันนี้ที่ผมได้มาเห็นปะเขามัวแต่ปั่นเขาไม่ยอมฮิวผมก็เสร็จเท่านั้นแหละผมก็จะได้ ulti เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ulti ทำให้เคลื่อนที่ไวถูกไหมการเคลื่อนที่ไวอ่ะทำให้เซอร์อ่ะมันตั้งหลักยากนะครับไม่ใช่แบบค่อยๆเดินแล้วเสียงหัวใจค่อยๆมาอย่างนั้นอ่ะคือแม่งเตรียมจุกได้แต่ถ้าเป็นถือกระบองปุ๊บแล้วพุ่งเย็ดแม่วิ่งโคตรไว นะครับนะครับผมก็เลยให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเจอตีฮิวเก่งนะครับเจอโอนี้สำหรับผมอะต่อให้เป็นแข่งผมยังมัวแต่ฮิวผมให้ความสำคัญฮิวมากกว่าการปั่นอะเอาง่ายๆนะฮะใช่ไหมไอโนเพื่อนรักดูอยู่ป่าวะแล้วส่วนลุงปืนนะครับผมให้อยู่ tier B หรือ C ดี ลุงปืนมันยังยากนะฮะเพราะด้วยความที่ถ้าเจอตีสี่ตึงๆ rank แข็งๆเลยแข็งยี่เหี้ยแบบที่ผมเจออยู่ทุกวันอะนะครับผมให้อยู่แค่ tier C เพราะด้วยความที่มันไม่เหมือนกระต่ายที่แบบทำให้เจ็บเลยอันนี้คือแบบยิงปุ๊บยิงก็จริงแต่คือมันไม่ได้เจ็บทันทีอะถ้าคือแบบถ้าคุณยิงทะลุหน้าต่างได้แต่ถ้าเขาได้มุมที่แบบว่าเราไม่สามารถตีปุ๊บแล้วแม่งแบบไปการตีปุ๊บอะอันนี้แม่งน่ารำคาญมากผมโดนไปหลายรอบแล้วนะครับผมก็เลยให้อยู่ประมาณนี้แล้วก็เรื่องที่แบบว่าเพื่อนบล็อกเพื่อนบล็อกอีกนะครับแม่งกลายเป็นตัวที่แบบซ้ำยากไปอีกนะครับเชื่อเดี๋ยวครับว่าพวก top เซิร์ฟอะเซอร์อะเขา phase สุดท้ายเขาบล็อกเขา trade อยู่แล้วนะครับเขาเขาแบบว่ากูเหลือ phase หนึ่งเขาก็ยอมบล็อกดีกว่าคนนั้นตายถ้าคนนั้นตายคือเป็นสิ่งอะไรที่เล่นยากมากเพราะทำให้คนที่ถูกแขวนไม่ว่าจะเป็นไอ phase ไอ phase หรือไอ phase หนึ่งอะเข้าใจปะ phase แรกอะมันหกสิบวิ phase สอง สี่สิบวินะครับเอาง่ายๆคือการตายของของของเซอร์อะมันจะอยู่บนเสาอะร้อยวิครับจาก phase แรกจนถึงหมดหมดหลอดนะก็คือร้อยวิครับก็คือ phase แรกหกสิบวิขายมุมงอกอะหกสิบวินะครับขายมุมที่แทงแล้วสี่สิบวิที่เราต้องง้างอะง้างสู้อะสี่สิบวิ นะครับก็คือเอาง่ายก็ได้เครื่องนึงอะถ้าปั่นสองคนอะนะครับไม่ฮิวคือแย่ ulti บ่อยก็นะครับที่ผมบอกก็คือแพ้คนบล็อกแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับตัวไม่ได้เก่งครับแต่ถึงแม้จะมี quickscope นะครับเอาง่ายๆคือโล่งๆมันเยอะนะครับแล้วรวมกับซิกแซกซิกแซกซิกแซกอีกถ้าคนแบบไม่ quickscope แม่นๆเหมือนผมก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับขนาดผม quickscope แม่นยังยังเหนื่อยเลยผมเลยให้อยู่เนี่ยให้อยู่แค่นี้มันไม่ได้เก่งมากแต่ perk มันดีผมเลยชอบเล่นบ่อยนะครับส่วนไบค์นะครับผมก็จะให้อยู่ S นะครับแต่เก่งกว่าอ้วกนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันไม่ต้องคุมโซนแบบเหมือนอ้วกจัดจ๋าจัดจ้านขานะแล้วก็เป็นตัวที่หาเซอร์ไวนะครับและยิ่งบาร์บีคิวนะต่อให้คุณอยู่ซ้ายบน แต่เป็นด่านที่ใหญ่มากผมอยู่ซ้ายล่างแม่งไปหาไวกว่า Nurse นะครับแต่แค่เรื่องการไล่ตีมันไม่เก่งเท่า Nurse แต่การหาคนมันเก่งกว่า Nurse นะครับผมเลยให้อยู่ประมาณ S เหมือนกันนะครับแต่ไม่เท่าตัวอ้วกนะครับตัวอ้วกมันต้องใช้ความใจเย็นมากในการคุมโซนเครื่องตอนต้นเกมอ้วกใส่เครื่องที่ไม่คุมนะครับแล้วก็ไล่ๆไป ส่วนไอ้แดงผมอ่ะอยากให้อยู่ A มากนะไอ้เหี้ยแต่ตัวมึงมีปัญหาบ่อยมากไอ้สัตว์มึงอยู่ B ไปอยู่ C เลยก็ได้อะผมให้อยู่ B แล้วกันนะครับคือตัวมันเก่งอ่ะเข้าใจว่าตัวมันเก่งมากเว้ยแต่ตัวมัน bug มีปัญหาบ่อยมากอ่ะใครถ้าใครดูไลน์นะก็น่าจะเห็นแล้วก็ด้วยความที่มันแพ้พรแพ้การ heal นะครับเหมือนโอนี้เลยแพ้พรแพ้ heal ถ้าคุณไม่ heal คุณชิบหายนะครับไม่เก่งกว่าลินไหมไม่ขนาดนั้นครับผมให้ลินยังเก่งกว่าลินยังเก่งกว่าบางครั้งมัน bug ไง bug แบบ fade ไม่ได้ยินเสียงอะโชคดีมากนะถ้าคนที่ได้มาแบบ fade ไม่ได้ยินเสียงผมอยากได้ชิบหายเลยนะครับ ส่วนทิกเตอร์เอาตามจริงนะผมก็ให้อยู่แค่ C เหมือนกันนะครับตัวมันไม่ได้เก่งหวือหวาขนาดนะคือคุณต้องปาหกเล่มเพื่อเจ็บอะถึงแม้คุณจะได้มีดเด้งไม่ทะลุมาใช่ปะคือคุณต้องปามุมอับมุมอับที่แบบว่าสามารถแบบมีดเด้งกลับได้อะมีดเด้งกลับปุ๊บอะเด้งปุ๊บแล้วแทกกำแพงแล้วกลับมาหาเซอร์อีกทีอะมันเท่ากับหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เท่ากับถ้าเราปาสองดอกใช่ปะก็จะกลายเป็นสามเอาง่ายๆปาสี่ดอกอะถึงถึงจะเจ็บอะปาสี่ห้าดอกอะคือเจ็บทันทีนะครับแต่ต้องเป็นมุมอับนั่นแหละนะครับมันก็ปายากเหมือนเดิมแต่ถ้าเฝ้ามันก็ยังพอเก่งกว่าลุงปืนนะครับให้เลยเก่งกว่าลุงปืนถ้ามี ulti ด้วยอะไรด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ให้อยู่ tier C นะครับส่วนพินเฮดผมจะให้อยู่ A ถ้าอ่านลูกบิดเก่งเก่งเลยอ่ะเก่งแบบอ่านเดาถูกอ่ะแต่มันก็มีโอกาสที่มันอ่านผิดนะครับเพราะ map มันใหญ่นะครับแล้วก็ด้วยความที่โดนแกะลูกบิดแล้วเราไม่สามารถไปหาได้นะครับเพราะเราไล่อีกคนนึงอยู่มันจะล้มอยู่แล้วเราไปก็เท่านั้นใช่ปะแล้วก็ผมให้อยู่แค่ A แต่แค่ไม่เก่งเท่าตัวตลกนะครับไบเก่งเกมไวลองจากเลยและ Nurse อันนี้ผมให้ตามเพราะว่าให้ตามนี้เพราะว่า Nurse ไอ้ลินอ่ะมัน bug บ่อยนะครับ bug มันบ่อยอ่ะมันก็ไม่แก้ไงเพราะ fade ไม่ได้ยินเสียงอ่ะใครเคยเป็นปะเล่นเซอร์อยู่ดีไม่ได้ยินเสียงอ่ะโดนเป็นบ่อยมากเอาต่อให้ใส่หูฟังเนี่ยเนี่ยผมใส่เนี่ยใส่เนี่ยใส่จริงอ่ะยังไม่ได้ยินเลยครับแม่งเหี้ยมากนะฮะผมเลยให้แบบเก่งกว่าไบค์นะครับแล้วไบค์คนเก่งมันน้อยอยู่ด้วยครับตอนเนี้ยแต่มันก็นั่นแหละครับมันก็เก่งนะลินมันแค่คุณใส่แว่นตาแหวนต่อให้คุณไม่เก่งคุณก็เก่งแล้วครับคาราโกะ tier G ไหมไม่ถึงครับรวม ping ด้วยไหมครับรวม ping ด้วยไหมหรอไม่ต้องรวมก็ได้นะเพราะทุกตัวถ้ามึงบอกว่ารวม ping ด้วยทุกตัวมันก็มันก็ต้อง ping หมดไงอะไรปะไอ้เหี้ยอย่างงี้เนยอย่างงี้กระต่ายก็อยู่ tier S แล้วเดถ้ามึงบอกว่ารวมเรื่อง ping ด้วยพอยิ่ง ping เยอะกระต่ายยิ่งชอบ hitbox ยิ่งขว้างไงถึงผมยิ่งกูบอกไงว่าเอาที่ทำให้ปลาแรงขึ้นอ่ะแม่งคือเก่งมากครับมันจะเพิ่ม hitbox ที่เพิ่มมากขึ้นอ่ะอะไรวะอันนี้ก็เป็นพูดถึงตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวแม่อีกานะครับเป็นตัวละครที่ perk ดีมากก็คือตะขอระเบิดนะครับดีมากครับแต่ผมให้อยู่ก็คือ tier B นะครับ เพราะอะไร เอา B แบบเก่งเก่งกว่าไอแดงนิดนึงนะครับเพราะไอแดงมันตัวมัน bug นะครับผมให้อยู่ประมาณนี้ ซึ่งอีกามันดีอยู่ก็คือการวางอีกา ถ้าคุณวางแม่นๆหรือวางเก่งๆอ่ะมันได้ชนอีกาตัวใหญ่ได้ใช่ปะแล้วคือถ้าอีกาตัวใหญ่พุ่งชนปุ๊บบัตรลัดคุณไม่หายนะบัตรลัดคุณก็ยังอยู่อ่ะคือคือมันเก่งเรื่องบานีบัตรลัดเว้ย บัตรลัดที่เข้ามาแล้วก็ถามว่าไอการที่แบบว่าเราสามารถใช้อีการะยะไกลได้ ถ้าเขาปั่นไฟอยู่อ่ะใช่ปะแต่อย่างเช่นผมอยู่ซ้ายบนคนปั่นอยู่ขวาล่าง ผมอ่ะเพิ่งแบบเออเพิ่งแบบไปอีกาไปปุ๊บใช่ป่ะแล้วแบบเพิ่งแขวนคนปุ๊บแล้วไปอีกาไปเช็คคนแล้วเจอ คนเจออ่ะถ้าคนเล่นเก่งอ่ะคือเขาเข้าตู้แก้อีกาจบเขาไม่แบบสะบัดสะบัดสะบัดหรอกเขาเข้าตู้แค่สามวิ สองวิสามวิอ่ะแล้วเขาก็กลับไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลับไปปั่นไฟเหมือนเดิมอันนี้ไวกว่าแต่ถ้าคุณสะบัดอีกาใช่ปะใช้เวลาตั้งเก้าวิสิบวิครับกว่าจะอีกาจะสลัดสลัดอ่ะประมาณครับซึ่งนั่นแหละครับซึ่งเข้าตู้มันดีกว่าก็ปั่นไฟเหมือนเดิมนะครับคุณก็ไม่สามารถทำให้เขาเจ็บได้นะครับถ้าเขาอยู่ไกลถ้าเขาอยู่ใกล้ตู้ด้วยนะครับผมก็เลยให้อยู่แค่ tier นี้ถ้าเจอเก่งๆย้ำจะเจอเก่งหลายๆคนนะแบบว่าพี่มันก็เก่งดีนี่ครับมันแบบปั่นไฟแล้วทำให้คนเจ็บได้ไอสัตว์ก็เขาไม่ยอมเข้าตู้ไงสารระเบิดเดี๋ยวก็ปรับแบบ พี ซี แล้วมั้งนะครับปรับสกากเลยครับแบบปรับแบบ พี ซี ใช้ได้สี่ครั้งต่อเกมนะครับแล้วพูดถึงตัวซาดาโกะนะครับซาดาโกะผมก็ให้อยู่แค่ tier C นะครับด้วยความที่มันต้องพึ่งดวงกับการใช้ทีวีมากเกินไปนะครับแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่อยมันเข้า phase อ่ะออกจาก phase มาหรือแบบอยู่ใกล้เซอร์อ่ะเข้าใจว่ามันได้ยินเสียงมันไม่ใช่เหมือน The Wraith อ่ะมันไม่เหมือน The Wraith ที่แบบว่าต้องเข้าใกล้ตัวจริงๆแล้วถึงแบบประธานปงปงปงได้ยินนะแต่แต่ซาดาโกะอ่ะแค่แบบว่าล่องหนอยู่อะแล้วเดินใกล้ๆเดินใกล้ๆเซอร์อะมันก็มีเสียงแบบคลื่นแดงๆแล้วอะแล้วยิ่งแบบปล่อยแบบเราจะออกจาก phase แบบมันจะยิ่งชัดขึ้นอะคือแบบเซอร์เตรียมตัวง่ายนะครับเซอร์เตรียมตัวง่ายกว่า The Wraith นะครับผมเลยให้กากกว่า The Wraith อีกแต่ที่มันเก่งนิดนึงก็เพราะทีวีถ้าทีวีวางสวยนะถ้าทีวีวางไม่สวยก็คือกากนะครับแต่มีจ้องตานะพี่แต่มันกว่าจะทำคนจ้องตาได้พี่ต้อง warp เจ็ดครั้งอ่ะมันยากไปพี่ถ้าแบบว่าเซอร์ไม่กากจริงอ่ะเจอตี้คมๆอ่ะเขาไม่ปล่อยหรอกครับอย่างเช่นอ่ะผมเล่นไกโนประจำอ่ะไอเฮียโนติดท่าแตกผมมาไล่ด่ามันชิบหายไปป่งแล้วผมไล่ไอโนตลอดอ่ะไอโนไอสัตว์ไปแกะไอเฮียโนมันก็จะชอบดื้อดื้อรั้นนะไอเฮียเนี่ยดื้อรั้นนะฮะแต่โนมันยังไหวไงพอมันรู้ว่าเนอะไอ ไอซาดาโกะมันน้องอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเจอแบบเก่งๆอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ไม่ควรเหมาะครับแค่สี่สี่ stack อะควรรีบแกะหาเทปแกะได้แล้วครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันสักหก stack แล้วค่อยแกะอะไรเงี้ยเข้าใจปะคือถ้าเขารู้ว่าคุณถือเทปอยู่ใช่ปะเขาแค่แบบแย่ๆคุณอะคุณแค่ถือเทปแค่ประมาณยี่สิบสามสิบวิอะคุณก็ติดดวงตาถมึงถึงแล้วเว้ยถ้าคุณแบบไปทะลึ่งแบบไปเอ้ย หก stack แล้วค่อยไปแกะดีกว่าอะไรเงี้ยโดนนะครับผมเลยให้อยู่ประมาณนี้ครับเพราะมันถึงแม้มีทะมึงถึงก็เถอะเจ็ด stack อะครับมันยากไปนะครับแต่ถ้าปรับมันเหมือนในคอมมันก็โอเคอะนะครับอ่ะแล้วพูดถึงตัวต่อไปนะครับนั่นคือ The Drake นะครับ The Drake อันนี้ ผมผิดมหันต์เลยจากการจัด tier สมัยก่อนไอ้จัดจัด tier ที่แล้วที่ผมให้มันอยู่แค่ tier C นะครับแต่ตอนเนี้ยผมตัดสินใจใหม่แล้วเพราะว่าไปดูจากการที่ เอฟ ซี ผมเล่นเซอร์นะครับแล้วแม่งมองยากมากนะครับก็เลยให้อยู่ tier A แต่ไม่เท่า Pinhead นะครับ Pinhead ยังถ่วงเกมได้แต่ไอเนี้ยมันไม่ได้ถ่วงเกมแต่มันแค่เก่งกลางคืนนะครับเก่งกลางคืนที่แบบว่า warp ไวเช็คคนได้ถ้าเราอยู่ในตู้ใช่ป่ะหัวใจมันจะเต้นตึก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 ถ้าคนอยู่ในระยะหัวถ้าคนอยู่ในระยะตู้คือมันจะรู้เลยว่าคนอยู่ไหนเว้ยนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรละ tier F จริงๆก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับไอเหี้ยอยู่ข้างบนนี่แหละไอสัตว์เนี่ย tier F ก็คือสองตัวนะครับ แต่คือเอาง่ายๆกูเล่นทีไรก็คือเก็บสี่อ่ะไอสัตว์นะเพราะไม่รู้อาจจะเจอน้องหรือเจอเจอเคยเจอเก่งอยู่รอบนึงแต่มันก็คือยังเก็บสีได้อะไอ้ผมงงมากผมให้อยู่ tier F ทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหมถึงมีคนบอกชอบเซลไงว่า tier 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 พระเจ้าคือเฟดดี้ไอสัตว์เพราะกูเล่นทีไรก็คือเป็นอย่างนั้นตลอดอะนะครับอ่ะแต่อันนี้พูดถึงก็จบแล้วนะครับเพราะว่าไอ้พวกตัวนี้มันยังไม่มานะครับเนี่ยไอ้พวกตัวพวกเป๋เนี่ยชาติเป๋เนี่ยนะครับยังไม่มานะครับไอ้ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะมาละสิ้นเดือนเนี่ยไอ้หัวกล้วยครับเห็นปะเนี่ยใกล้มาแล้วผมว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะมาหรือถ้าไม่ใช่จริงๆก็อาจจะ The Night ครับ The Night กับพีระมิดอะมีสองตัวนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเขาไม่มีตังค์ซื้อลิขสิทธิ์ <laughs> เออไอตัวนี้ก็ยังไม่มาก็ถูกปฏิเสธไปก่อนแล้วซึ่ง เข้าใจปะไอสองตัวเนี่ยมันไม่ใช่ลิขสิทธิ์จากหนังคือเดดบายเขาจะเอามาตอนไหนก็ได้คือไม่ต้องซื้ออะคือจะเอามาใส่ตอนไหนก็ได้เข้าใจปะมันไม่ใช่ตัวลิขสิทธิ์ครับ เฮกไม่โกงเหรอมันอันนี้ผมพูดโดยรวมที่แบบว่าเจอตี้ตึงๆไงพี่แบบว่าเจอพวกคนพกพกไฟฉายคมๆคนเอาไฟฉายมามันใช้อยู่แล้วครับเขาไม่ค่อยใช้กับการที่แบบส่องไฟอ่ะเขาส่องพื้นถ้าเจอถ้าเจอเด็กอ่ะผมอ่ะชอบแก้ชอบแก้แบบแถบลงพื้นมากกว่าไม่ชอบส่องไฟ นะครับแก้ตัวทางอะไรพระเจ้ายังไงครับออกเกม ไอ้ <laughs> เหี้ยพระเจ้าเนี่ยไอ้เหี้ยตัวแม่งเก่งมากนะครับถ้าคุณอยากจะลองโดนด่าว่าโปรนะครับคุณก็แค่ใส่รองเท้าม่วงกับเหลืองใจโลสามร้อยนะครับคุณก็เป็นพระเจ้าแล้วนะไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะอันนี้ให้อันนี้ให้ผมเล่นพอนะครับไม่ต้องไม่ต้องเล่นนะครับเก็บแรงอะไม่ต้องไม่ต้องเล่นกันนะตัวมันกากนะฮะเออแต่เซนเตอร์เบสต้องมันต้องแปด stack เอ้ยเจ็ด stack ไงถึงมันจะโกงอ่ะเอ้ยถึงมันจะดีครับ แต่เอเลี่ยนไม่รู้จะมาหรือเปล่าเพราะมันลิขสิทธิ์ไงแต่ที่ผมบอกก็คือถ้าเขาไม่มีตังค์ซื้อถ้าเขามีตังค์ซื้อเขาจะผมว่าพีระมิดมาก่อนแต่ไอ้พวกสองตัวเนี้ยไอ้ The Knight The Skull Merchant เนี่ยเขาจะเอามาตอนไหนก็ได้ เพราะมันเป็นของของทางตัวเกมนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย กูไปซื้อดีกว่าแล้วแบบว่าแล้วซื้อไปเงี้ยมันแล้วแบบมันมีแบบ แบบไม่ลงรอยกันมันก็ไม่เอามาเอามันก็ไม่สามารถเอามาได้ไงนะแต่สองตัวเนี้ยมันเอามาได้ นะถ้าโดนมาผมก็ก็ก็น่าจะเก่งนะฮะ โอเคครับอันนี้ผมก็พูดแบบจัด tier เสร็จเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงโอ้เร็วกว่าตอนเก่าเยอะมาก นะครับพอพูดนอกเรื่องเยอะนะครับโดนไปในหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่สามสิบแปดนาที อยากเล่นเดือนไหนมึงรอเลยน่าจะถ้าถ้าเดือนนี้ถ้าเดือนนี้ไม่มากูก็น่าจะเดือนหน้าหรือไม่ก็แบบผู้พัฒนาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มาปุ๊บผมขออัปเดตสามเดือนครั้งได้ไหมในการแบบเอาตัวใหม่มาเงี้ยเหมือนตาม พี ซี อ่ะ พี ซี สามเดือนครั้งสามเดือนครั้งสามเดือนครั้งดีโบไม่น่ามาแล้วใช่ไหม มันเป็นลิขสิทธิ์จาก Netflix แล้วเป็นหนังที่ดังมากครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาหรือเปล่าไงเพราะในคอมเขาก็ไม่เอามาแล้ว นะครับ ถ้า เดโมมามันก็จะมีตัวหนึ่งที่จะมาด้วยนั่นก็คือตัวเนี่ยครับเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกับเดโมเลยเว้ย ถ้าถ้าเขา collab กันอีกรอบหนึ่งนะเวกหน้าเนี่ยแล้วเวกหน้าความสามารถแม่งคือเฟดดี้เว้ยโมลี่โมลี่แม่งการฆ่าคนอ่ะมันเหมือนซาดาโกะเลยครับก็คือหักแขนหักแขนแล้วก็ตาก็จะลงไปแล้วก็ปากก็ นะเข้าใจปะมันคือท่าโมลีของ ของตัวซาดาโกะแต่ skill ความสามารถคือเฟดดี้ครับเวกหน้านะครับถ้าตัวนี้มา ก็เดโมก็กลับมาด้วยเช่นกันนะครับเพราะแม่งคือเรื่องเดียวกันครับแล้วตอนนั้น Stranger Things สี่ที่มันดังมากๆอ่ะแล้ว Dead by เหมือนแบบไปคุย นะครับว่าจะ collab อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งจะเอาตัวนี้มาถ้าตัวนี้มาก็คือนั่นแหละครับเดโมเดโมก็กลับมาด้วยแต่ไม่รู้อันนั้นทางคอมนะไม่รู้ทางมือถือนะนะครับก็รอไปเลยสักพักใหญ่ๆนะฮะก็อาจจะมาตอนซีซั่นห้าก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้อันนี้เดานะครับ